สวัสดีทุกคนเป็นไงทำกันได้ไหมสำหรับเมื่อวาน วันนี้อีฉันจะบอกว่าไม่มีกาแฟวันนี้ไม่มีกาแฟแต่ว่ามื้อแรก เอ่อเป็นแครอทหนึ่งหัว สับสับซอยเหมือนเราทำส้มตำอะ ราดด้วยน้ำมะนาวสด นั่นแหละมื้อแรกของเราวันนี้ ส่วนมื้อเที่ยงเป็นปลานึ่ง แต่ว่าเขาบอกว่าให้เป็นปลากระพงก็เอาเป็นปลากระพงนึ่งสองขีดคือว่าไม่รวมก้างไม่รวมอะไรแล้วก็เป็นปลากระพงสองขีด เท่านั้นนะไม่ไม่มีผักมื้อที่ไม่มีผัก ส่วนมื้อเย็นเป็นหมูอบหรือไก่อบก็ได้สองขีดเหมือนกัน กินกับผักสลัดก็มีหัวหอมใหญ่แตงกวาแล้วก็ เอ่อ ผักใบเขียวๆอ่ะผักสลัดใบเขียวๆอ่ะราดด้วยน้ำสลัดใส่หรือจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างที่อิงทำก็ได้แต่ห้ามใส่กระเทียม ก็หวังว่าทุกคนคงจะทำได้นี่ดูไหมเวลาผอมลงเนี่ยดูดิเห็นปะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าไอ้นี่โผล่เลยประมาณนี้ เริ่มโผล่แล้ว แล้วก็ถ้าคนที่รู้จักอิงจริงๆอ่ะเขาเห็นอิงเขาจะรู้ว่ามันผอมลงอะไรอย่างเงี้ยเออ ตัวเล็กลงมันจะกระชับ แล้วก็อาจจะบอกวันนี้แอบไปชั่งน้ำหนักมาดีใจเวอร์น้ำหนักลง แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยบอกวันที่สิบสามวันสุดท้ายว่าน้ำหนักอิงลงกี่กิโล ยังไงทุกคนก็ขอให้ทำได้นะ แต่ว่าโอ้โหพรุ่งนี้รู้สึกว่ามื้อเที่ยงเราจะมีแต่น้ำเปล่านะ แต่ก็ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็ เป็นห่วงทุกคนก็กินข้าวกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว ก็ยังไงก็กินข้าวกันด้วย ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย